เมื่อวานแฟนเก่าที่เลิกไป6 เดือนมาบอกว่าแยกทางกับคนใหม่แล้วค่ะ ไม่ถามมันมาแจ้งกูทำไม กูไม่ได้เป็นปลัดอำเภอ กูไม่ได้ทำงานอยู่เขตเทศบาล เมียหายผัวหายจะได้มาแจ้งที่กูไปแจ้งโรงพักนุ่น กูไม่อยากคุยกับมึงนะจำไว้เวลาเลิกกับใครไปแล้วกรุณาบล็อกมันด้วย จะปล่อยให้มันทักหาเราหรือโทรหาเราทำไม บั่นทอนสุขภาพจิต เปลืองเวลาสมอง เปลืองเวลาความคิด เสียเวลาทำมาหากิน ไปนั่งคุยกับแฟนเก่าผัวเก่าเนี่ยทำไมอ่ะ เดี๋ยวมันมีเมียใหม่มันต้องมาบอกเราอีกไหมเธอเรามีเมียใหม่อีกนะ ผ่านไปอีกปีนึง เธอเราเลิกกับเมียเราแล้วนะผ่านไปอีก2 เดือน เธอเรามีผัวใหม่แล้วนะทีนี้ละฮาเลย รายงานข่าวชีวิตทุกช่วง มึงว่างมากหรือไง มึงเลิกกับกูไปมึงก็เป็นคนอื่นแล้วอะทำไมมึงยังต้องมานั่งรายงานจะมีเมียใหม่จะมีผัวใหม่จะเลิกกับคนเก่าคนใหม่ ไม่ต้องมารายงานบอกมันไปสิหรือคุณอยากรู้ คุณละลิกละลีรอฟังข่าวดีอยู่เหรอ ถ้าเราไม่ได้อยากรู้เราบอกมันไปเลย กูไม่อยากรู้ มึงไม่ต้องไปบอกกู มึงไปบอกพ่อบอกแม่มึงนู่น กูมีเวลาชีวิตไว้ทำมาหากินไว้หาผัวใหม่ ไม่มีเวลาว่างมาคุยกับผัวเก่าอย่างมึงหรอก เสียเวลาทำมาหากินกูนะฮะ รำคาญก็บล็อกมันไปแค่นั้นแหละ เลิกกับใครปุ๊บบล็อกปั๊บเลย ไม่ต้องไปเก็บเอาไว้เป็นติ่งในใจ อะไรอาวรณ์เสียเวลานะครับ จบก็คือจบถูกต้อง